สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมนะครับตอนนี้อยู่กับคุณสมเกียรติขยันการนะครับ เจ้าของสมเกียรติบุรี รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดกระบี่ครับคุณผู้ชมมันคืออะไรพี่ทำไมต้นไม้เยอะขนาดนี้
ใช่ ครับ ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติอยู่แล้วนะฮะธรรมชาติณจุดนี้จริงๆแล้วมันมีมานานแล้วของเราเนี่ยจะไม่เอาต้นไม้ออก
อ่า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  ครับ
ต้นไม้มีอยู่แล้วเดิมๆแล้วก็มาเสริมแต่งแล้วก็ใส่อาคารเข้าไปด้วยสถาปัตยกรรมแบบ
ครับ อ่าอ่า อ๋อ
ท้องถิ่นแบบชาวบ้านชาวบ้าน
มันได้ห้องอีกเยอะนะถ้าพี่รื้อออกหมดเนี่ย
<laughs> นะเรารักธรรมชาติไว้ก่อนเพราะธรรมชาติทำให้เรามีชีวิตที่ยั่งยืน
อ๋อ
คนมาพักก็สุขภาพดี
จาก front เดินมาต้องผ่านร้านอาหารก่อน
ครับผม ใช่ใช่ครับผม
ซึ่งตกแต่งแบบสไตล์แบบอื้อหือต้นไม้อะต้นไม้อะกว่าจะถึงห้องนู่น
ใช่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  ใช่ใช่ใช่
<chuckles> ของพี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ
ก็จริงๆแล้วเราจะมี ออสเตรเลียน่าจะเป็นอันดับหนึ่งนะแล้วก็มีเยอรมัน
อืมอืม
แล้วก็อ่าสิงคโปร์
ครับ
มาเลเซียแล้วก็ตามมาด้วยคนไทยก่อนที่ผมจะมีรีสอร์ทอันนี้มานะแต่ก่อนนะ ใช่ไหมผมก็เป็นชาวนามาก่อนเป็นชาวไร่เป็นชาวสวนเป็นยามรักษาความปลอดภัย
<chuckles>
ใช่ไหมเป็นชาวทะเลทำได้หมดกับทุกเรื่อง คือคิดง่ายๆว่าตกคนอย่างผมไม่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แล้วล่ะใช่ไหมเพราะทำเป็นทุกเรื่องใช่ไหมไม่มีปัญหา
เออ อา
แล้วไม่กลัวจนด้วย
อ้าว
เพราะเคยจนมาตลอด <laughs> สบายสบาย
โอ๊ย <laughs> เออคำนี้ชอบมากเลยไม่ต้องกลัวจนเคยจนมาแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ ใช่เคยจนมาแล้วไม่มีปัญหาใช่ไหมจะกลับไปอีกเหมือนเดิมนะอยู่เรือนต่ำน้ำลายอยู่เรือแจวเรือพายก็สบายไม่มีปัญหา
<chuckles> อาๆๆไม่แปลก
ไม่แปลก ไม่แปลก
<laughs> เฮ้ยผมชอบคำนี้พี่มากเลยอะ
ใช่ใช่ นี่คือชีวิตจริง
อืม
ไม่ได้อุปโลกขึ้นมาสำหรับผมง่ายๆแต่ไม่ลืมธรรมชาติยังมีโปรเจกต์อื่นๆที่สามารถที่จะ
ครับ
ทำได้อีก
ครับ
ตรงนี้เก็บไว้อย่างนี้ป่าในเมืองไม่มีที่ไหนแล้วนอกเหนือจากสมเกียรติบุรี
อืม สมเกียรติบุรี รีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดกระบี่
ใช่ ใช่
อยู่อ่าว
อ่าวพระนาง
นาง คุณผู้ชมครับมีอยู่อันหนึ่งผมจะนำเสนอเดี๋ยวเราไปหามุมสวยๆคุยกันผมชอบเรื่องการบริหารจัดการหรือ management ของพี่เขา
ครับผมได้เลยครับ
นอกกรอบไม่มีในตำราคุณผู้ชมเดี๋ยวไปพบกันครับ
ครับผม ครับผม
ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่สมเกียรติบุรี รีสอร์ทแอนด์สปาแล้วก็ยังนั่งอยู่กับพี่สมเกียรติเหมือนเดิมนะครับแต่อีกมุมหนึ่งซึ่งเป็นมุมสระว่ายน้ำมีทั้งของเด็กและก็ของผู้ใหญ่แล้วมีนะครับ พี อาร์ สาวสวยนั่งชื่ออะไรคะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนิภาพัฒน์ค่ะชื่อเล่นน้องณค่ะ
ชื่ออะไร น้องนิภาพัฒน์ น้องณนิภาพัฒน์สวัสดีจ้าชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ เกษรินค่ะ น้องมน
น้องมนนี่ทำอะไรเอ่ยอยู่ที่นี่
การตลาด
อยู่การตลาดน้องณ
ใช่ในส่วนของรีส แล้วก็ Reservation
โอ้โฮ พี่ครับใช้คุ้มไปเปล่าครับ คนหนึ่งสองอย่างเลยเหรอ?
เนี่ยคนมีความรู้คนมีความสามารถ
ต้องอย่างงี้
ต้องอย่างนี้
อืม
Reception กับ Reservation เนี้ยก็จริงๆทำงานอันเดียวกันได้
อา ๆใช่
ใช่ไหมหนึ่ง
อา
Ok
อา
รับ Booking
รับ booking ใช่
สองก็ต้อนรับ
ต้อนรับได้รับ booking ได้
ก็ไม่มีแปลก
ใช่ เพราะต้องรับโทรศัพท์อยู่แล้วนี่คุยกับลูกค้าอยู่แล้วด้วยโอ้โฮ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ สบาย
น้องณ น้องมนต์เคยไปกิจกรรมที่พี่สมเกียรติจัดหรือยัง
ทั้งหมด
เอ่อ ที่บอกปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง
สตาร์ปาร์ตี้
สตาร์ปาร์ตี้
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะไปทุกปี
ค่ะเคยไปไปทุกปี
ไปทุกปี
ครับ
ได้ข่าวว่าโดนพี่สมเกียรติใช้ให้เก็บขยะ
<chuckles>
บ่นเลย ตอนนี้บ่นเลย ไม่ว่า บอสไม่ว่า
อ่า
เพราะว่าในส่วนของตรงนั้นน่ะ มันจะช่วยในส่วนของการ อ อนุรักษ์ธรรมชาติอะค่ะ เราก็เลยไป เอ่อ ช่วยฟื้นฟูในส่วนของตรงนั้นน่ะค่ะ ในป่าชายเลน
อืม ครับ
อ่า แถบ ๆ หาดอะค่ะตอนนั้นที่เราไปกันที่ภูเก็ตอะค่ะ
ครับ
ก็คือแต่ละปีเราก็จะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
ใช่
ๆ ค่ะ เหมือนปีแรกที่เราจัดเราก็จะไปแถว
ครับ
อ่า สุราษฎร์ธานี เขาสก
อืม
ก็ไปทำแถวนู้น ก็คือเก็บขยะ มีกิจกรรมให้กับพนักงานที่เป็นการ
อืม
เหมือนให้กับพนักงานมีความ อ่า ได้รู้จักกันมากขึ้นระหว่าง สอง โรงแรมที่เป็น
อ๋อใช่ เพราะมี
ใช่
Property
สองที่นี่
ใช่ใช่มี
เดียวกันใช่ค่ะ
ก็คือไร่เลรีสอร์ทกับสมเกียรติบุรีอ๋อ
สองที่ใช่ใช่ นะไรเลวิลเลจไรเลวิลเลจ
ไร่ เอ๊ย ไร่ ไร่เลวิลเลจกับสมเกียรติบุรี
ไรเลวิลเลจใช่ ครับผม
โอ้โฮ แล้วครั้งแรกเป็นไง เป็นไง แบบ เฮ้ย อะไรวะบอสให้มาเที่ยว บ้าเปล่าเนี่ย มานั่งเก็บขยะเนี่ย
อ่า สนุกค่ะ ครั้งแรกเราก็แบบว่า
หือ
หมายถึงว่าเราได้รู้จักกันมากขึ้นน่ะค่ะ เพราะว่าในส่วนของโรงแรมไร่เลกับ อ่า อยู่ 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 อยู่ในส่วนของเกาะ ใช่ไหมคะแต่
อา ใช่ๆ
แต่อ่าว อ่า แต่อ่าวนางเนี่ยมันเป็นสมเกียรติบุรีก็เราก็
อ๋ออืม
รู้จักกันมากขึ้นน่ะค่ะ
ๆ ๆครับๆ
อ่า
ๆ แล้วยังไงอะพี่
<chuckles>
ข พาน้องเขาไปเที่ยว แล้วไป เก็บขยะ พี่คิดยังไง?
คือในส่วนของตรงนี้จริงๆแล้วพวกเราทุกคนก็มีจิตสาธารณะอยู่แล้วนะเพราะพวกเราก็อยู่กับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เป็นของเราอยู่แล้วที่ไร่ริมเลก็เหมือนกันก็มีต้นไม้อย่างนี้
อืม ครับ ครับ อา
ท้ายที่สุดทุกคนก็รักต้นไม้
ครับ
ทุกคนก็รักธรรมชาติ
ครับ
คือหนึ่งเราไม่ทิ้งขยะ
ครับ
สองเราไปช่วยเก็บขยะ
อืม
สามกิจกรรมร่วมนี่อย่างน้องณเขาว่าเนี่ยใช่ไหมสองที่จับมือประสานกัน
อา อ๋อรู้จักกัน บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเลย
รู้จักกัน ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่
อ๋อ
สองที่บางทีเนี่ย
ไม่เจอกันเลย
แทบไม่รู้จักด้วย
อ่าใช่ใช่ไม่อย่างอย่าง
<chuckles> ได้แต่คุยทางโทรศัพท์
ใช่คุยทาง
อ๋อ ๆๆๆ
อย่างน้องณเนี่ยเขาอยู่เลนเดียวก็อยู่ที่สมเกียรติบุรี
อา
อย่างน้องมนเนี่ยเขาอยู่สองที่
มน
ใช่
เขาอยู่ marketing อ่ะ
อ๋อ ไปกันที่ สองที่เลยเหรอ?
ทำ สอง
อ่า one stop service
ค่ะ <chuckles>
อ๋อ นี่ก็คือสิ่งที่พี่คิดว่า เฮ้ย ต้องทำ
ใช่ใช่ต้องทำ
ทำทุกคนจะได้มีจิตสาธารณะ
ใช่ใช่ใช่แค่อย่าทิ้งเราก็ชนะเลย
พอแล้ว อา
ใช่ไหมยิ่งเก็บไปด้วยยิ่งสุดยอด
พี่ คืออย่างงี้ครับ ผม ผม ผมก็ทำงานบริษัทเคยทำงาน
ครับผม ครับ
เอ่อ พนักงานที่อยู่กับองค์กรนาน ๆ เนี่ย นั่นหมายถึงข้อที่ หนึ่ง องค์กรเนี่ยมีการบริหารจัดการที่ดี
คือคือผมนะจริงๆแล้วเขาเรียกว่าแผนกหน้าที่ทุกคนก็ตามประสบการณ์ตามวิชาการ
ครับ
แต่ชั้นวรรณะการเป็นอยู่ผมว่า Ok คุณอยู่ marketing คุณก็ไปทำการตลาดคุณต้องไปเจอลูกค้าคุณต้องไปเจอเอเย่น
ครับ ครับ อา ครับ
คุณเป็น reservation reception คุณต้องรับลูกค้า
ครับ
คุณต้องยิ้มต่อลูกค้า
อา ใช่
อ่าคุณต้องทำ
ครับ
booking ให้ดีใช่ไหมอย่างผมเนี่ย
อา
อ่า president ใช่ไหม
อา
ผมต้องให้นโยบายที่ดี
อ
คือหนึ่งทุกคนทุกแผนกเขารองรับได้ในเชิงนโยบาย
ืม ครับ
แต่เวลากินกินเหมือนกันครับ
อา จริงสิ
กินเหมือนกัน
พี่กินกับ เหมือนกับเขา น้องเนี่ยนะ
ใช่ใช่กินเหมือนกันนะ
พี่เป็นเจ้าของนะ
โอ้ยผมก็ไม่ได้สั่งอาหารอะไรพิเศษเลยนะ
มาก
คือที่อยู่ได้คือกับทุกเรื่องเนี่ยผมก็ รับเรื่องหมดนะฮะแต่ทุกเดือนเนี่ยผมต้องมีเวลาให้กับเขา หนึ่งวัน
ครับ
ต้องเจียดเวลาไว้สำหรับ หัวหน้าฮานหรือว่าผู้จัดการฝ่ายเนี่ยคุยในเรื่อง
ครับครับ
ฮานที่ผ่านมาของเดือนที่แล้วว่ามีปัญหาอุปสรรคตรงไหนบ้างตรงไหนดีพัฒนาต่อไปตรงไหนที่ไม่ดีแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง
อืมอา ๆ ๆ อา ไม่ด่าไม่ว่า
ไม่ด่าไม่ว่า
อ๋อ แก้ไข
แก้ไขแก้ไขพัฒนาผมว่าเป็นปัจจัยเลยท้ายที่สุดเขาก็อยู่กับเราได้นาน
ครับ
อยู่อย่างมีความสุขใช่ไหม
แบบพี่น้อง
แบบพี่น้องผมผมใช่แบบแบบพ่อปกครองลูกเลยนะผมให้นโยบายเวลา
อือ พ่อปกครองลูกบ้างอะไรอ๋อ
staff party
อา
ทำไมผมต้องจัดทุกปีนะฮะเพราะว่า
เออ
staff party มีความหมายมากเลยนะ มีความความหมายสำหรับทุกคนหนึ่งเขาได้รู้นโยบายอย่างแท้จริงเนี่ยที่พวกเราที่สวยเพราะอะไร
จิตใจดี
จิตใจดีจิตใจดีเนี่ยอยู่เนี่ยโรงแรมกายภาพสิ่งแวดล้อมดี
อืม
ใช่ไหม
โอ้โฮ
อ่า บอสใจดีอย่างเนี้ยค้าขาจ้าจ๋าตลอด
และวันนี้นะครับทางรายการอาคันตุกะ แล้วก็อร่อยจังกรุ๊ปหนังสืออร่อยแมกกาซีนต้องขอกราบขอบพระคุณพี่สมเกียรติครับ
ครับผม
คุณณครับ คุณมนครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผม ครับ
I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got you. Wow!